สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ จวดพี่น้องจวดแมนยูพบแอตเลติกบิลเบาไม่จริงถือว่าผิดผีจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบลุ้นชิวถ้วยยูโรปาลีก ต้องถึงแชมป์ บอกเขาชิงไม่กระทืบแอดมินรถครับพี่น้องเอ้ย แมนยูนะครับเตรียมลงเล่นเกมสำคัญของซีซั่นนี้ต้อนรับเกมเยือนของแอตเลติกบิลเบาในเกมยูฟ่ายูโรปาลีกรอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 ในค่ำคืนวันพฤหัสบดีนี้วันที่ 8 พฤษภาคมนะฮะหลังบุกไปกำชัยเกมแรกที่แดนกระทิงดุได้อย่างเหลือเชื่อ3-0 ผีแดงนะครับอยู่ในกำมือของรูเบน อมริมมีโอกาสผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกสูงปรี๊ดโดยเฉพาะอย่างยิ่งทีมคู่แข่งหมดสิทธิ์ใช้งาน4ขุนพลตัวหลักนะฮะ นอกจากออยฮานซานเชสดาวซัลโวสูงสุดของทีมจะยังไม่มีส่วนร่วมต่อไปเนื่องจากล้มเจ็บอยู่ก่อนหน้านั้นแล้วสองพี่น้องตัวชูโรงของบิลเบาทั้งอินยากิและนิโกวิลเลียมจะพลาดเกมนัดที่ 2 เช่นเดียวกันเนื่องจากบาดเจ็บ อีกทั้งเดนนี่บีเบนส์ที่โดนไล่ออกในเกมแรกจะติดโทษแบนจึงทำให้แมนยูมีภาษีเหนือกว่าอย่างมหาศาลสำหรับการกรุยทางเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศรายการนี้และที่สำคัญอมริมเลือกพักแข้งคีย์แมนคนสำคัญหลายรายในเกมพรีเมียร์ลีกนั้นล่าสุดที่บุกไปแพ้เบรนท์ฟอร์ด 4-3 อีกด้วยจึงเชื่อได้ว่าเกมวันพฤหัสบดีนี้แมนยูจะส่งทีมชุดใหญ่ต่อกรกับแอตเลติกบิลเบาอย่างไม่ต้องสงสัยนะฮะ เรามาดูค่าการ 11 ตัวจริงแมนยูในเกมนี้กันหน่อยนะฮะผู้รักษาประตูองเดรโอนาน่าเกมบุกไปแพ้เดอะบีสเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาอมริมกาชื่อโอนาน่าทิ้งโดยส่งอัลไตเบนเยียลงเฝ้าเสาและมีทอมฮีตันนั่งอยู่ข้างสนามฉะนั้นแล้วเกมนี้ผู้รักษาประตูทีมชาติแคเมรูนซึ่งได้พักมาแบบเต็มๆ1สัปดาห์จะได้ลงสนามอย่างแน่นอน กองหลังจะประกอบไปด้วยวิกตอร์ ลินเดเลฟ ฮาร์รี่ แม็กไกวร์และเลนี่โยโรยืนหลัง3เป็นนั้นแน่นอนว่าไมเทสเตลิกประกาศหลังทีมชาติเนเธอร์แลนด์จะพลาดในนัดนี้หลังเดี่ยงมาจากเกมดีดนัดแพ้เบรนท์ฟอร์ดแต่ผีแดงจะไม่ได้รับผลกระทบแต่อย่างใดเนื่องจากเกมแรกที่แดงกระทิงดุอดีตสตาร์ดังทีมยูเวนตุสถูกส่งลงเล่นเป็นตัวสำรองมองดูแล้วนะครับ3แนวรับของผีแดงชุดนี้น่าจะเป็นโผเดิมมาจากเกมแรกโดยแม็กไกวร์จะทำหน้าที่คุมหน้าบ้านร่วมกับเลนเดเลฟและโยโร กองกลางจะประกอบไปด้วยนุแซมมาซาราวีมานูเอล อูกาเต กาซิเมโรและเพทริกดอกู นัดพบกับเบรนท์ฟอร์ดอมริมปรับแผนกองกลางด้วยการพักงานกาซิเมโรและมาซาราวีเราเลือกใช้งานคาบี้เมนูกับแฮร์รี่ฮามาร์สำหรับเกมนี้นะครับผู้จัดการทีมชาวโปรตุเกสจะกลับมาส่งดาวเตะสัมบัติบราซิลคุมแดนกลางดังเดิม เนื่องจากเขากลับมาโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจอีกรอบรวมถึงวิงแบ็กทีมชาติโมร็อกโกที่ไร้ชื่อในเกมลีกนั้นล่าสุดเช่นเดียวกันกับโอนาน่า แนวรุกประกอบไปด้วยอเลฮันโด กานาโช รามุน ไฮลุน และบูโน่ ฟ ร์นันส์ นัดที่แพ้กับเดอะบีสนะครับอมริมเลือกใช้งานเมสันเมาส์กับชิโดโอบีลงบูและแม้อดีตกองกลางเชลซีจะซัดประตูให้กับทีมออกนำไปก่อนแต่เกมนี้เขาจะต้องนั่งข้างสนามตามระเบียบขณะเดียวกันบูโน่ ฟ ร์นันส์มีชื่อเป็นตัวสำรองแต่ไม่ลงเล่นในเกมที่แพ้พึ่งพิฆาตจะกลับมายึดตำแหน่งตัวจริงตามปกติโดยมีฮอยลุนออกสตาร์ทร่วมกับกานาโชขณะที่ฮามัดดิโร่เพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บหมาดจะมีชื่อนั่งข้างสนามอีกนัดนะฮะโอ้โห ชุดใหญ่ไฟกะพริบนะครับแฟนๆห้ามลืมนะฮะในค่ำคืนนี้นะฮะ ตี 3ดีลใหญ่จากเยอรมันแมนยูจอทุ่มตลาดเล็งคู่หูคีแมนทาซิตจากเลเวอร์คูเซ่นทั้งฟรีและมีค่าตัวเชลซีก็จับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเหมือนกัน แมนยูนะครับเตรียมตัวสำหรับตลาดการซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์นี้โดยล่าสุดมีรายงานมาว่าปีศาจแดงกำลังให้ความสนใจหนึ่งตัวผู้เล่นกดคัน2รายจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันเข้ามาเสริมทัพแต่เดี๋ยวนี้อาจจะต้องเผชิญกับการแข่งขันจากเชลซีที่พร้อมร่วมวงล่าตัวเช่นกันนะครับ ปีศาจแดงมีแผนการเสริมความแข็งแกร่งในหลายตำแหน่งสำคัญเพื่อยกระดับทีมให้มีคุณภาพพร้อมกับสำหรับฤดูกาลหน้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กและกองหน้าตัวเป้าซึ่งเป็น2ตำแหน่งที่พวกเขาเล็งผู้เล่นจากเลเวอร์คูเซ่นเอาไว้ เป้าหมายแรกที่น่าจับตาคือโจนาธานทาเซนเตอร์แบ็กกัปตันทีมในวัย 28 ปีซึ่งมีสถานการณ์ที่น่าสนใจเป็นพิเศษเนื่องจากสัญญาของเขาจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์นี้ทำให้เขาสามารถได้ทีมแบบไม่มีค่าตัว ก่อนหน้านี้บาร์เซโลนาเคยเป็นตัวเต็งและเจรจากับเอเย่นต์ของทามาแล้วหลายครั้งแต่การพูดคุยได้ชะงักไปทำให้แมนยูเร่งเครื่องอย่างหนักเพื่อชิงตัวกองหลังดีกรีทีมชาติเยอรมนีรายนี้เพื่อฐานะสโมสรอื่นๆที่สนใจคว้าตัวเขาไปร่วมทีมแบบฟรีๆส่วนอีกรายหนึ่งก็คือแพทริกชิกกองหน้าในวัย 28 ปีเพื่อนร่วมทีมของทารายงานจากคอร์ดออฟไซด์ระบุว่าเจลสันวิลล็อกผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคของแมนยูกำลังจับตาสถานการณ์ของดาวยิงทีมชาติเช็กรายนี้อย่างใกล้ชิด แมนยูกำลังมองหากองหน้าหมายเลข 9 คนใหม่และซิกก็โชว์ฟอร์มอย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้ยิงไปแล้ว 25 ประตูจาก 43 เกม ก็ถูกเพิ่มเข้ามาอยู่ในลิสต์รายชื่อเป้าหมายสำคัญโดยเลเวอร์คูเซ่นพร้อมที่จะรับฟังข้อเสนอสำหรับชิด หากมีมูลค่าอยู่ที่ราว 30-40 ล้านยูโรหรือราว 34 ล้านปอนด์การย้ายทีมของชิดในช่วงซัมเมอร์นี้จะมีความเป็นไปได้สูงเนื่องจากอนาคตของเขารวมถึงผู้เล่นคนสำคัญคนอื่นของเลเวอร์คูเซ่นก็ยังไม่แน่นอนทำให้ตลาดการซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้อาจเป็นโอกาสที่แมนยูจะได้2ผู้เล่นคีย์แมนจากทีมที่แข็งแกร่งแห่งเยอรมันไปเสริมทัพ ทั้งแบบฟรีและแบบมีค่าตัวขณะที่เชลซีก็ยังคงติดตามสถานการณ์ของทั้งคู่อย่างใกล้ชิดเช่นกันนะฮะ จะย้ายไปทำไมอเลฮันโด การ์นาโชยันมีความสุขดีกับแมนยูเสมอมีความสุขดีอเลฮันโด การ์นาโชนะครับแนวรุกดาวรุ่งของแมนยูยืนยันตนมีความสุขดีกับทัพปีศาจแดงและไม่เคยคิดที่จะย้ายทีมชี้ชัดสัญญายังมีอยู่ฉะนั้นไม่มีความจำเป็นจะต้องพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกต่อไปแล้วอเลฮันโด การ์นาโชนะครับปีกจอมพลิ้วของแมนยูออกโรง ปฏิเสธข่าวลือเรื่องเกี่ยวกับการย้ายหนีแมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้ระบุชัดเจนตนมีสัญญากับต้นสังกัดและทุกวันนี้ก็มีความสุขดีกับสโมสรนะครับแนวรุกดาวรุ่งทีมชาติอาร์เจนตินาตกเป็นข่าวลืออย่างหนักเตรียมโดนโละทิ้งหลังจบฤดูกาลนี้เนื่องจากผลงานไม่ค่อยน่าประทับใจโดยเฉพาะการจบสกอร์ที่มักจะยิงทิ้งยิงขว้างทำให้ทีมพลาดโอกาสได้ประตูตั้งหลายครั้งหลายหน ก่อนหน้านี้ก็มีรายงานว่านาโปลีและเชลซีพยายามที่จะเซ็นสัญญากับการ์นาโชในช่วงตลาดการนักเตะรอบ 2 เดือนมกราคมที่ผ่านมาแต่สุดท้ายก็ไม่สำเร็จ และดาวเตะในวัย 20 ปียังคงได้รับโอกาสโลดแล่นในสีเสื้อปีศาจแดงต่อไปการ์นาโชนะครับซึ่งเตรียมลงสนามช่วยแมนยูดวลแอตเลติกบิลเบาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกรอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 ในวันพฤหัสบดีที่ 8 พฤษภาคมนี้เปิดใจว่าในฐานะนักเตะคุณมักจะได้อ่านและฟังข่าวลือต่างๆเกี่ยวกับอนาคตตลอดแต่ผมมีสัญญาอยู่กับแมนยูจนถึงปี 2028 และผมมีความสุขทั้งนี้แมนยูนะครับยังไม่ได้ยื่นข้อเสนอเพื่อขยายสัญญาใหม่ให้กับปีกจอมพลิ้วทีมชาติอาร์เจนตินาแต่กระนั้นพวกเขายังมีออปชั่นต่อสัญญาเพิ่มอีก1ปี ด้วยเหตุนี้มีความเป็นไปได้ที่สโมสรจะใช้ออปชั่นนี้ในอนาคตนะฮะ นี่คือสรุปข่าวแมนยูนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 8 พฤษภาคมนะครับแฟนๆห้ามลืมโดยเด็ดขาดนะฮะโอ้โห วันนี้นะครับแมนยูนะฮะ ก็มีคิวลงเล่นกับแอตเลติกบิลเบานะครับในศึก ยูฟ่ายูโรปาลีกรอบรองนะฮะเสมอก็เข้าชิงนะฮะชิวๆนะครับเกมนี้ก็อย่าแพ้เกิน3ลูกก็ยังเข้าชิงเลยนะฮะ